Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้แบบไหน และคุณครูจะจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยวิธีการใดบ้าง ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของจิตวิทยาสำหรับครูในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับคุณครูที่สนใจในการจัดเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า Active Learning เนี่ยเป็นอย่างไรนะมีนักวิชาการนะคะท่านที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านก็ได้เขียนนะคะแล้วก็ได้สรุปนะคะว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้นถือว่าเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญาที่เราเรียกว่า Constructivism นะคะซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบนี้จะเป็นการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะโดยใช้กระบวนการมากกว่าเน้นที่ตัวเนื้อหานะเพราะว่าวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยค่ะจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเชื่อมเชื่อมโยงความรู้นะหรือว่าสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตัวเองได้นะจากการที่เขาได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะอาจจะผ่านกิจกรรมผ่านสื่อการเรียนรู้ต่างๆนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยนะคะหรือว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นโค้ชนะคะหรือว่าเป็นคนที่ให้คำแนะนำนะคะเป็นคนให้ความอะไรว่าอำนวยความสะดวกนะหรือเป็นผู้กระตุ้นนะคะโดยที่ผู้เรียนรู้เนี่ยนะคะก็จะเกิดการเรียนรู้โดยที่จะใช้กระบวนการคิดขั้นสูงนะคะจะเรียกได้ว่าผู้เรียนเนี่ยจะมีทั้งการวิเคราะห์การสังเคราะห์การประเมินค่านะคะจากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมนะที่คุณครูนะคะได้รังสรรค์หรือได้สร้างสรรค์นะคะซึ่งก็จะช่วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะได้นะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะจากสถานการณ์ต่างๆนะตามที่คุณครูได้เป็นผู้อำนวยความสะดวกนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า Active Learning เนี่ยสามารถนะคะจัดการเรียนรู้ได้กับนักเรียนในทุกกลุ่มในทุกช่วงวัยกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูว่าลักษณะการจัดการเรียนการสอนนะคะแบบ Active Learning เนี่ยนะคะ มีลักษณะสำคัญยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือว่า Active Learning ถือว่าเป็นการเรียนการสอนที่ช่วยพัฒนาศักยภาพทางสมองของผู้เรียนนะคะทำให้ผู้เรียนได้คิดนะได้แก้ปัญหาแล้วก็นะคะการที่ได้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมแล้วก็จะสามารถเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะสำหรับข้อที่สองนะคะการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยจะเป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมนะในกระบวนการเรียนรู้อย่างสูงสุดเลยเพราะว่าได้ลงมือปฏิบัติด้วยถูกไหมคะข้อที่สามคือว่าการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยจะช่วยให้ผู้เรียน สามารถสร้างองค์ความรู้แล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ด้วยกิจกรรมที่ให้ทำนะหรือจากสถานการณ์นะที่เราให้เขาลงมือปฏิบัตินั่นเองนะคะแม้กระทั่งการคิดวิเคราะห์ต่อมาก็คือนะคะข้อที่สี่คือผู้เรียนเนี่ยนะคะจะมีส่วนร่วมในการเรียนการเรียนการสอนนะคะทั้งในเรื่องการสร้างองค์ความรู้เช่นถ้าเราอาจจะให้เป็นลักษณะของโปรเจกต์ใช่ไหมเขาก็สามารถสร้างองค์ความรู้ได้หรือว่าในการสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะระหว่างที่ทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคุณครูก็จะให้ assignment เป็นแบบงานกลุ่มเด็กก็จะมีการสร้างปฏิสัมพันธ์หรือมีสัมพันธภาพร่วมกันนะคะซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งดีกว่าการที่จะใช้วิธีการแข่งขันนะคะส่วนข้อที่ห้านะ Active Learning เนี่ยจะช่วยให้ผู้เรียนนะคะได้มีความรับผิดชอบร่วมกันนะทำให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการมีวินัยในการทำงานรวมทั้งการแบ่งหรือการจัดสรรหน้าที่ความรับผิดชอบในการทำงานร่วมกันด้วยค่ะนะส่วนข้อที่หกนะคะในการจัดการสอนแบบ Active Learning นะคะจะช่วยให้ เป็นกระบวนการนะคะที่จะสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนเนี่ยได้อ่านได้พูดได้ฟังนะคะได้คิดนะแล้วก็ผู้เรียนก็จะสามารถจัดระบบความคิดแล้วก็การเรียนรู้ของตัวเองได้ด้วยนะคะส่วนข้อที่เจ็ดก็คือว่า Active Learning เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดนะขั้นสูงนะคะก็คือทั้งวิเคราะห์และการสังเคราะห์แล้วก็เอามาประมวลนะคะทำให้เกิดเป็นข้อที่แปดก็คืออทำให้เกิดการประมวลหรือว่าบูรณาการข้อมูลที่ได้ใช่ไหมคะก็จะใช้หลักการเกิดความคิดรวบยอดนั่นเองก็จะเกิดเป็น concept ที่ถูกต้องนะคะก็กลายเป็น long term memory กลายเป็นความจำระยะยาวด้วยนะคะเพราะเกิดจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นเองส่วนอีกสองข้อสุดท้ายนะคะในหลักการสำคัญของการจัดการเรียนสอนแบบ Active Learning ก็คือว่าผู้สอนคุณครูเนี่ยนะคะหรืออาจารย์จะเป็น facilitator นะคะ supporter ก็คือจะเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้นะเพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือนะได้คิดได้ปฏิบัตินะได้ระดมสมองนะคะแล้วก็นะคะจะเกิดการเข้าใจอย่างยั่งยืนนะคะแล้วข้อสุดท้ายก็คือความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าจะมาจากประสบการณ์นะหรือว่าจากการสร้างองค์ความรู้ใช่ไหมคะและก็จากการที่เขาเกิดเขาเรียกว่า crystallize นะคะคือการตกผลึกความความคิดก็กลายเป็นการสรุปทบทวนในตัวผู้ของผู้เรียนเองด้วยนะคะทีนี้มาดูว่าในบทบาทของพวกเราอะนะคะหรือบทบาทของคุณครูนะในฐานะที่เป็น facilitator หรือว่าเป็น supporter ให้กับผู้เรียนหรือบางคนอาจจะเป็นโค้ชให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะคุณครูจะมีบทบาทอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในการจัดเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยถือว่าเป็นการจัดเรียนรู้แบบที่เรียกว่าเป็นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหรือว่า student center นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยนะคะจะต้องสะท้อนถึง การที่ ผู้เรียนเนี่ยเขามีความต้องการที่จะเรียนรู้อะไรแล้วที่สำคัญคือเน้นในเรื่องของตัว Outcome ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือประโยชน์ที่ได้นะจากการที่เขาได้เรียนรู้แล้วเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ดังนั้นเนี่ยนะคะ บทบาทของครูผู้สอนต้องสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วมค่ะ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสที่จะพูดคุยนะเจรจาสนทนาโต้ตอบกันนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้เรียนด้วยกันเอง แล้วรวมทั้งเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับครูผู้สอนด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ข้อที่สองคือว่าสำหรับคุณครูเนี่ยนะคะเราต้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีลักษณะเป็นพลวัต ก็คือว่าให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะให้เขามีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมนะรวมทั้งตัวคุณครูก็จะกระตุ้นผู้เรียนเนี่ยนะให้เกิดความสำเร็จจากการเรียนรู้ ถ้าเขาทำไม่ได้ก็ให้ทำให้ได้ทำไม่สำเร็จก็ต้องทำให้เสร็จนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะของวิชาทางด้านคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นการที่เด็กแก้สมการไม่ได้หรือแก้โจทย์ไม่ได้ ลักษณะการเรียนการสอนแบบเป็นพลวัตก็คือนะคะให้เขาสามารถทำจนแก้โจทย์ได้นะคะ หรือถ้าเป็นลักษณะของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นการพูดนะให้เป็นประโยค เพราะฉะนั้นก็จะสามารถเป็นประโยคที่สอบเป็นถามคำถามคำตอบ ก็สามารถนะคะที่จะพูดออกมาได้นะคะ หรือว่าถ้าเขียนเป็น writing ก็สามารถเขียน writing จนสำเร็จนั่นเอง นั่นก็คือเป็นลักษณะของการเรียนการสอนที่เป็นพลวัตก็คือให้เกิดความสำเร็จนะในการเรียนรู้ในแต่ละครั้งนั้นๆนะคะ ต่อไปข้อที่สามบทบาทครูผู้สอนคือจะต้องเป็นผู้ที่จัดสภาพการเรียนรู้แบบร่วมมือค่ะคือส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมมีความร่วมมือนะคะหรือว่าการทำงานร่วมกันในกลุ่มของผู้เรียนนะคะ แล้วข้อที่สี่คือการจัดกิจกรรมการเรียนสอนที่มันให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดการท้าทายนะคะ เอ่อแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้น เช่น อาจจะเขามีโอกาสคิดนะคะ สร้างสรรค์ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเออท้าทายนะทำให้เกิดความรู้ความคิดนะที่อาจจะมาจากการพูดคุยกันในกลุ่ม หรือการที่เด็กได้ระดมความคิดเห็นกันนะคะ แล้วก็นะคะการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีความที่หลากหลายนะคะ นอกจากใช้การทำงานกิจกรรมกลุ่มแล้วอาจจะมีโปรเจกต์ใช่ไหมคะ อาจจะมีเกมมาร่วมด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของเทคนิคในการเรียนการการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยนะคะ ส่วนข้อที่ห้าก็คือว่าคุณครูเนี่ยจะต้องมีบทบาทในการวางแผนเกี่ยวกับเวลา ในการจัดการการสอนนะคะ อย่างเขาเรียกว่าชัดเจนหน่อยนะคะ คือในส่วนของเนื้อหา เช่นเราบอกว่าเอาอาจจะมีส่วนที่เป็นสาระความรู้สักประมาณเท่าไหร่ สามสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ ยี่สิบ แปดสิบ นะยี่สิบนี่คืออาจจะเป็นเนื้อหาอีก แปดสิบ เป็นส่วนกิจกรรม หรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะเป็นวิชาที่ต้องเข้าใจ concept ก่อนถึงลงมือทำได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องจัดนะคะเวลานะคะในการกระบวนการเรียนการสอนนะคะในทั้งในส่วนเนื้อหาและกิจกรรมนะคะ แล้วข้อสุดท้ายคือคือคุณครูเนี่ยคงต้องใจกว้างหน่อยนะคะ แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของเด็กนะคะ รวมทั้งยอมรับความสามารถในการแสดงออกนะคะ เพราะหลายหลายครั้งเนี่ยไอเดียของเด็กนะคะไอเดียของผู้เรียนนะก็อาจจะไม่ไม่ได้ตรงกับประสบการณ์เดิมที่คุณครูมี เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดใจนะคะที่จะยอมรับฟังความเห็นเหล่านี้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เทคนิค การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะเรามาดูกันว่าในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยจะทำในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียน ตอบคือว่า จัดได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับผู้เรียนในทุกระดับนะตั้งแต่ระดับเด็กเล็กจนกระทั่งถึงระดับมหาวิทยาลัยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ Active Learning เนี่ยสามารถที่จะเป็นวิธีการเรียนรู้นะที่จะจัดให้ได้ทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นะรายบุคคลก็ได้นะคะ ซึ่ง Professor McKinney นะคะ McKinney นะคะท่านได้จัดเสนอตัวตัวอย่างนะรูปแบบของเทคนิคการจัดการเรียนรู้นะคะที่เรียกว่าเป็นแบบ Active Learning นะคะ มีหลายวิธีด้วยกันในที่นี้นะเราจะคุยกันสัก สิบสอง วิธีนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ วิธีการนะคะจากการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบแรกก็คือการเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิดนะคะหรือเรียกว่า Think Pair Share นะคะ คือการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้นะ พูดคุยกันนะคะโดยที่อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์นะคะหรือว่าคุณครูหรือผู้สอนกำหนดให้ แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยนะคะ พูดคุยกันประมาณสัก สองถึงสาม นาที หรืออาจจะให้แต่ละคนเนี่ยเขากำหนดหัวข้อก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นก็พูดคุยอีก สองถึงสาม นาทีนะคะโดยที่อาจจะมีเพื่อนนะคะสัก สองสาม คนนะคะในการที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นในมุมของจิตวิทยาใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดคุยกันในช่วงในชั่วโมงแรกของการเรียน ถ้าเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของจิตวิทยา ซึ่งเราก็อาจจะต้องทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจถึงหลักการหรือ concept นะของพฤติกรรมว่าพฤติกรรมมีทั้งภายในและภายนอกนะก็อาจจะให้กำหนดว่าลองพูดถึงพฤติกรรมนะในแต่ละวันของเราว่ามีอะไรบ้าง แต่ละคนก็อาจจะยกตัวอย่างพฤติกรรมนะก็จะอาจจะจับกลุ่มสัก สองสาม คนนะคะ จากนั้นก็พูดถึงพฤติกรรมนะคะที่ในแต่ละวันทำกันสัก สองสาม อย่าง หรืออาจจะคนหนึ่งอย่างก็ได้โดยกำหนดเวลาไว้ จากนั้นนะก็ลองคุยกันว่าพฤติกรรมแต่ละอย่างที่ยกตัวอย่างอันเนี้ยนะคะ มันเป็นพฤติกรรมภายในหรือพฤติกรรมภายนอกเพราะอะไรนะ ซึ่งตรงนี้นะคุณครูก็ต้องให้หลักการให้ concept ก่อนนะว่าพฤติกรรมคืออะไร พฤติกรรมภายในเป็นอะไร พฤติกรรมภายนอกเป็นอะไร จากนั้นใช่ไหมคะก็ลองให้เด็กยกตัวอย่างพฤติกรรมนะให้มันครอบคลุมทั้งพฤติกรรมภายในพฤติกรรมภายนอก หรืออาจจะเริ่มต้นด้วยการที่ให้เนี่ยเด็กๆเนี่ยนะคะหรือผู้เรียนเนี่ยยกตัวอย่างพฤติกรรมก่อน จากนั้นก็เอาตัวอย่างที่ได้มาใช่ไหมคะเอามาอธิบาย แล้วก็ลองให้เด็กพูดคุยกันว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะคะเป็นจัดเป็นพฤติกรรมประเภทไหนเป็นต้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิดเนี่ยเป็นการจัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนใช่ไหมคิดเกี่ยวกับประเด็นนะคะที่แต่ละคนเนี่ยเสนอขึ้นมา หรืออาจจะเป็นตัวอย่างพฤติกรรมอย่างที่อาจารย์ชวีบอกนะอาจจะใช้เวลาสั้นๆ อาจจะ สองสาม นาทีนาทีนึงก็ได้นะจากจากนั้นพอคุณครูสอน concept ไปใช่ไหมคะหรือว่าเด็กได้ concept ไป ก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดซิว่าจากประเด็นที่เรานำเสนอเนี่ยนะคะเราก็มาแชร์กันใช่ไหมคะพอเรา พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วมาแชร์กันซิเราเสนอประเด็นเสร็จแล้วเรามาแชร์กันซิว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันเข้าหลักการเรียนรู้อะไรแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันยังไงในการสังเกตพฤติกรรมเป็นต้นนะคะต่อมา ก็คือการเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะเรียกว่าเป็น collaborative learning group นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทำงานร่วมกันนะคะแน่นอนนะคะเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะก็จัดหาให้ทำงานเป็นกลุ่มอาจจะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนหรือเป็น assignment ในในภาคเรียนก็ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมแบบร่วมมืออาจจะทำเป็นโปรเจกต์ก็ได้เนาะในวิชาต่างๆใช่ไหมคะเช่นถ้าเป็นวิชาทางด้านจิตวิทยาในเรื่องของ emotional ใช่ไหมคะในเรื่องของอารมณ์ก็อาจจะจับกลุ่มนะคะในการที่จะไปสังเกต อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วดูซิว่ามีพฤติกรรมการสอบเป็นยังไงนะก็อาจจะในหนึ่งกลุ่มก็สังเกตในพฤติกรรมเดียวกันแล้วลองเอามาระดมความคิดซิว่าจากการไปสังเกตเนี่ยนะคะเรานะหรือว่าในสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเห็นสอดคล้องกันไหมหรือว่ามีมีพฤติกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะที่เป็นข้อสังเกตนะคะส่วนวิธีเทคนิคที่สามก็คือการเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียนหรือว่า student review session นะคะก็คือการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ที่เปิดโอกาสผู้เรียนได้ทบทวนความรู้นะคะแล้วก็ลองพิจารณาซิว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยมันมีข้อสงสัยอะไรบ้างในการที่เราเนี่ยได้เรียนไปจากนั้นคุณครูนะหรือว่าผู้สอนเนี่ยนะหรืออาจารย์นะคะก็จะเป็นคนที่ช่วยให้คำตอบหรือช่วยให้คำแนะนำหรือว่าบอกถึงวิธีการแหล่งของการสืบค้นเป็นต้นนะคะเพื่อให้เกิดการเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะซึ่งเป็นเนื้อหาสาระหลังจากที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ไปนั่นเองค่ะต่อไปอันที่สี่นะคะคือการเรียนรู้แบบเกมหลายคนชอบใช่ไหมคะเกมก็เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผู้สอนเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่นำเกมเข้ามาบูรณาการในการจัดการสอนนะคะโอ้ได้ในหลายๆส่วนนะคะในหลายๆช่วงของการเรียนไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะในที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่จะเข้าสู่บทเรียนหลายๆบทเรียนเนี่ยเราก็อาจจะมี assignment ก่อนเรียนใช่ไหมคะว่าเราไปทบทวนบทเรียนก่อนนะแล้วก็ดูซิว่าสิ่งที่คุณครูมอบหมายไปเนี่ยนะคะให้ไปทบทวนดูซิว่าเราเข้าใจแค่ไหนหรือว่าพวกเราไปอ่านมาจริงหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของการนำเข้าสู่บทเรียนหรือแม้กระทั่งการทดสอบความรู้ก่อนเรียนนะเราก็ใช้เกมได้นะหรือขณะที่เราทำการสอนเราก็ใช้เกมมาเป็นหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอนได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งการมอบหมายงานหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของการ post test หรือการประเมินผลหลังจากเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมมีหลายๆแบบนะคะที่เป็นเกมที่ค่อนข้างคลาสสิกหน่อยช่วงนี้ก็มีคนใช้กันเยอะแยะเช่นกิจกรรมใช้เกม Kahoot นั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการที่เราเรียนรู้แบบเกมอาจจะเป็นใช้เกมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่าเกมออนไลน์นะหรืออาจจะเป็นเกมที่ใช้ พฤติกรรมนะคะกลุ่มในการทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ ซึ่งเป้าหมายในการใช้เกมก็คือเพื่อทำไมคะส่งเสริมนะคะบทเรียนหรือนำเข้าสู่บทเรียนนะหรือทำในช่วงของการประเมินผลการเรียนรู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนข้อที่ห้าก็คือในเรื่องของการเรียนรู้แบบวิดีโอนะคะการเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอเป็นยังไงนะคะก็คือการจัดกิจกรรมที่แน่นอนชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้ผู้เรียนได้ดูวิดีโอสักห้านาทียี่สิบนาทีนะเหมือนก่อนหน้านี้ที่เรามีคลิปว่าด้วยเรื่องของอาชีววิทยาใช่ไหมคะกับภาพยนตร์ใช่ไหมคะพอเราดูไปแล้วว่าภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องนะการ์ตูนในแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะเนื้อหาสาระที่มีเนี่ยนะคะมันจะนำเข้าสู่นะการวิเคราะห์เช่นนะในเรื่องของบุคลิกภาพถ้าอาจารย์ชวีใช้เรื่องของบุคลิกภาพอาจจะมองวิเคราะห์ดูบุคลิกภาพของตัวเองใช่ไหมคะบุคลิกภาพของท่านผู้นำเพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิดีโอในการที่จะดูอัตชีวประวัติของผู้นำสักคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะจากนั้นเรามาดูวิเคราะห์ซิว่านะจากสิ่งที่ท่านประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะย้อนกลับไปวิเคราะห์เช่นบุคลิกภาพนะคะโดยใช้ทฤษฎีต่างๆเนี่ยเอามาเอามาวิเคราะห์กันจากนั้นก็พูดคุยกันในกลุ่มใช่ไหมเอ๊ะเราเห็นตรงกันไหมนะแล้วก็สรุปร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นก็คือเราเรียนรู้ผ่านวิดีโอนะคะจากการที่เราวิเคราะห์นะสิ่งที่ได้เรียนรู้สิ่งที่ได้เห็นนะคะแล้วก็ลองพูดคุยสนทนาโต้ตอบกันนะคะแล้วก็สรุปนะคะกลายเป็นมติหรือว่าเป็นความเห็นร่วมกันในกลุ่มนั่นเองค่ะต่อมานะคะอย่างที่หกก็คือการเรียนรู้แบบเรียกว่าโต้วาที นะการเรียนรู้แบบโต้วาทีนะคะอันนี้ก็สนุกดีนะคะเป็นการจัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้นะคะเอามาแสดงความคิดเห็นนะโดยที่มีสองฝ่ายแต่ละฝ่ายก็จะยืนยันความคิดเห็นของตัวเองนะซึ่งอาจจะโต้วาทีเป็นแบบเดียวเป็นแบบกลุ่มก็ได้อาจจะเป็นคู่ใช่ไหมคะเราเป็นฝ่ายหนึ่งอีกคนเป็นฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคะแล้วลองดูซิประเด็นที่เราพูดคุยกันเนี่ยเรามีความคิดเห็นตรงกันไหมหรือเป็นความเห็นที่แตกต่างกันนะลักษณะของ student debate เนี่ยนะอาจจะพูดถ้าในมุมจิตวิทยาเราก็จะมักจะพูดกันว่าเอ๊ะพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจาก genetic หรือว่ามาจาก environment คือมาจากพันธุกรรมเป็นตัวกำหนดทำให้เราเป็นคนเช่นนั้นเช่นนี้มีนิสัยแบบนี้มีความคิดแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมกันแน่ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เอ่อก้าวร้าวทำให้คนจิตใจดีเป็นคนธรรมะธรรมโมสรุปว่านะคะถ้าเราจะใช้หลักการการโต้วาทีเราก็ต้องอภิปรายเรียกว่าต้องโต้วาทีกันใช่ไหมต้องดีเบตกันเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อในเรื่องของพฤติกรรมเรามาจากพันธุกรรมก็ต้องหาข้อมูลมาดีเบตนะส่วนคนที่เชื่อพฤติกรรมเรามาจากสิ่งแวดล้อมก็จะต้องโต้ตอบออกมานะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเป็นหลักการเรียนรู้หรือเทคนิคเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจนะคะต่อไปอย่างที่เจ็ดนะคะคือการเรียนรู้แบบ การเรียนรู้แบบที่เรียกว่าผู้เรียนเนี่ยนะคะ สร้างแบบทดสอบนะแบบที่ผู้เรียนเนี่ยมีการเรียนรู้แบบผู้เรียนสร้างแบบทดสอบขึ้นมา ก็หมายความว่ายังไงคะก็หมายความว่าจากการที่นะผู้เรียนได้เรียนมาแล้วอะลองคิดซิว่าเออถ้าเราจะ มาทำเป็นข้อคำถามเป็นสิ่งที่จะทำการทดสอบเนี่ยนะคะหรือเป็นทำเป็นแบบทดสอบจะมีข้อคำถามอะไรได้บ้างจากสิ่งที่เราเรียนมายกตัวอย่างเช่นในสำหรับคนที่เรียนจิตวิทยาใช่ไหมคะเราก็อาจจะมีการทำเป็นลักษณะของข้อสอบนะถ้าเราบอกว่าเราจะถ้าเป็นคุณครูใช่ไหมจะเรียนจิตวิทยาสำหรับครูเสร็จแล้วเราจะไปสอบวิชาชีพครูเราอาจจะมีการเก็งข้อสอบกันว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะเราจะคำถามน่าจะมีอะไรบ้างนะนะเช่นถ้าบอกว่าเวลาที่เด็กเรียนหนังสือนะคะแล้วก็เอ่อเวลาเด็กสอบใช่ไหมคะแล้วเด็กเขาก็ลอกกันแล้วคุณครูก็ไม่เคยที่จะลงโทษเด็กเลยนะลักษณะพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยจัดเป็นเอ่อการเสริมแรงแบบใดนะเป็นทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้แบบใดอ่ะอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ลองเอาสิ่งที่เรียนรู้มานะคะมาทำเป็นข้อคำถามเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยที่บอกก็คือว่าเราเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเรียนรู้ผลของการกระทำหรือหลักการเรียนรู้ต่างๆนะจากทฤษฎีใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้เยอะแยะมากมาย จากนั้นเราก็ลองมาตั้งข้อคำถามเออถ้าเด็กลอกข้อสอบกันแล้วคุณครูเนี่ยไม่เคยที่จะไปจับเด็กนะหรือลงโทษเด็กเลยนะไม่เคยตักเตือนเด็กแล้วเด็กก็ยังมีพฤติกรรมการที่จะลอกข้อสอบต่อไปนะครูทำพฤติกรรมเช่นนี้ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ข้อใดอ่ะข้อกอไก่การเรียนรู้แบบเสริมแรงทางบวกขอไข่เสริมแรงทางลบขอควายนะอาจจะเป็นการเรียนรู้แบบให้รางวัลงองูเป็นการเรียนรู้แบบอิกนออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำตอบใช่ไหมคะคือเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังตรงนี้น่าจะตอบได้ใช่ไหมว่าถ้าเราเพิกเฉยนะให้เด็กยังคงลอกข้อสอบกันต่อไปนะแสดงว่าคุณครูกำลังส่งเสริมการรู้เรียกว่าเป็นอะไรคะการเสริมแรงทางทางบวกนะทำให้พฤติกรรมนั้นมันคงอยู่นะแล้วก็นะยังคงอยู่ต่อไปด้วยเพราะได้สิ่งที่ชอบใช่ไหมคะแต่หลายคนมักจะตอบผิดนะมักจะบอกว่าเป็นการเสริมแรงทางลบจริงๆแล้วไม่ใช่นะเพราะนั้นถ้าครูปล่อยให้เด็กทำสิ่งที่ชอบต่อไปคือลอกข้อสอบโดยที่ครูไม่เคยตักเตือนก็ถือว่าเป็นการเสริมแรงทางทางบวกเพราะเขาจะทำพฤติกรรมซ้ำๆในสิ่งที่เขาชอบนั่นเองลักษณะแบบนี้ก็คือเอาสิ่งที่เรียนรู้แล้วอะ มาลองทำแบบทดสอบนะคะว่าเอ๊ะเรามีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนมามากน้อยสักแค่ไหนเรียกว่าเป็นการเก็งข้อสอบด้วยก็ได้นะคะต่อไปค่ะแบบที่แปดนะคะก็คือการเรียนรู้แบบกระบวนการวิจัยนะคะ mini research proposal หรือว่าเป็นโปรเจกต์นะคะอย่างวิชาต่างๆที่เรียนเนี่ยเราอาจจะเป็น mini project ใช่ไหม mini research นะเรียกว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่อ้างอิงกระบวนการวิจัยนะคะหรือว่า scientific method นั่นเองนะคะก็มีการเรียนรู้โดยกำหนดหัวข้อใช่ไหมคะโดยที่หัวข้อนี้อาจจะมาจากบทเนื้อหาสาระในบทเรียนหรืออาจจะมาจากความรู้ความคิดหรือความต้องการของผู้เรียนเองนะโดยที่หัวข้อนี้นะถ้าเป็นวิชาแบบ Project Based Learning อย่างวิชาวิจัยที่อาจารย์วิเคยสอนนะคะก็จะมาจากผู้เรียนที่มีความสนใจในหัวข้อนั้นๆเช่นบางช่วงเด็กๆก็จะมีความสนใจใช่ไหมหรือว่าผู้เรียนก็จะอาจจะมีความสนใจในเรื่องของความรักใช่ไหมคะก็ทัศนคติในเรื่องของความรักนะก็อาจจะเป็นกระแสตามมามีช่วงหนึ่งนะคะพี่ๆน้องๆเขาก็สนใจในเรื่องเกี่ยวกับ การที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดมีพฤติกรรมนะที่พึงประสงค์หรือไม่พึงประสงค์ก็แล้วแต่ เพราะนั้นจะเห็นว่าการเรียนรู้แบบกระบวนการวิจัยเนี่ยนะคะจะเป็นการเรียนรู้ที่จะต้องใช้หลักการกระบวนการมีการวางแผนนะคะการเรียนรู้เสร็จแล้วก็นะดำเนินการแล้วก็สรุปผลการเรียนรู้นั้น ซึ่งแน่นอนว่านะหัวข้อที่ได้จากที่ได้มาทำการศึกษาเนี่ยก็จะมาจากประสบการณ์ตรงของผู้เรียนเองที่มีความสนใจใฝ่รู้ในเรื่องนั้นนะหรืออาจจะสอดคล้องกับนะหัวข้อใหญ่ในเนื้อหาสาระในบทเรียนก็ได้นะเช่นโครงงานบางโครงงานก็อาจจะมาจากรายวิชาที่กำลังเรียนนะเช่นวิชาวิทยาศาสตร์บ้างนะคะหรือถ้าเป็นในทางจิตวิทยาเนี่ยถ้าเรียนในวิชาจิตวิทยาวัยสูงอายุอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเป็น project based learning ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุในแง่มุมต่างๆเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการรู้แบบกระบวนการวิจัยแล้วก็จะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเรียนการสอนแบบ project based learning หรือการสอนแบบโครงงาน หรือการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐานที่เรียกว่า problem based learning นั่นเองค่ะนะส่วน แบบการเรียนรู้แบบเทคนิคที่ เก้า ก็คือการรู้แบบกรณีศึกษา analyze case study นะวิธีการนี้นะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้อ่านจากกรณีตัวอย่างที่ต้องการจะศึกษา จากนั้นเราก็ลองวิเคราะห์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะภายในกลุ่ม แล้วก็ออกมานำเสนอนะคะในหน้าชั้นเรียนหรือว่านำเสนอต่อผู้เรียน เพราะฉะนั้นการเรียนรู้แบบกรณีศึกษาเนี่ยนะคะก็จะต้องมีนะคะอย่างชื่อก็บอกแล้ว case study ต้องมีกรณีตัวอย่างใช่ไหมคะอาจจะเป็นตัวอย่างนะที่เคยพบเห็นมาก่อน กรณีตัวอย่างจากสังคม หรือกรณีตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้ จากนั้นก็เอามาพูดคุยกันในกลุ่มนะแล้วก็อาจจะใช้หลักการนะเช่นอย่างอาจารย์วียกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเราพูดถึงบุคลิกภาพของท่านผู้นำสักท่านหนึ่งนะอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราก็อาจจะพูดถึงผู้นำของโลกนะตะวันตกนะที่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะจากนั้นหรือว่าผู้นำนะคะหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงในสังคม จากนั้นมาดูซิว่า personality ที่โดดเด่นเนี่ยในแง่มุมต่างๆ ตามทฤษฎีจิตวิทยาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะจากนั้นก็เอามานำเสนอในกลุ่มใหญ่นั่นเองค่ะนะและแบบที่ สิบ ก็คือการรู้แบบเขียนบันทึกนะที่ว่า keeping journal or logs นะคะก็คือการที่ผู้สอนเนี่ยจัดกิจกรรมการรู้ที่ผู้เรียนทำไมคะให้จดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้นะหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็เอามาสรุปแล้วก็นำเสนออย่างตัวอย่างที่อาจารย์วีใช้ก็อยู่ก็คือว่าการที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทำโครงการนะคะหรือว่าให้ได้มีโอกาสบันทึกนะสิ่งที่ตัวเองต้องการจะพัฒนานะเช่นในแต่ละวันดื่มน้ำสักกี่ขวดกี่แก้วได้ออกกำลังกายบ้างไหมวันนี้ต้องการที่จะสร้างอารมณ์สุขมากกว่าอารมณ์ทุกข์ทำได้ไหมนะหรือลดละเลิกการดื่มดื่มของที่ไร้ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะไร้ประโยชน์หรือมีประโยชน์น้อยๆนะเช่นน้ำหวานวันละสี่ห้าแก้วก็จะแค่แก้วเดียวอะไรเงี้ยนะก็จะมีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่อาจารย์วีเคยใช้ในเรื่องของรูปแบบการเขียนบันทึกเนี่ยนะก็จะเป็นลักษณะของมีพฤติกรรมเป้าหมายอะไรบางอย่างนะที่เราต้องการจะพัฒนา จากนั้นในแต่ละวันเนี่ยนะเราก็จะมีการจดบันทึกพฤติกรรมเป้าหมายเหล่านั้นว่าเราทำได้ หรือไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร แล้วก็รวบรวมนะตามระยะเวลาที่เราตั้งใจเอาไว้ เช่นอาจจะเป็น หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน แล้วเอามาสรุปนะว่าสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะแล้วก็สิ่งที่เราเขียนเอาไว้เนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยนะคะจากข้อความหรือสิ่งที่เราบันทึกเอาไว้ โดยสรุปแล้วเราทำได้มากได้น้อยสักแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนความเห็นเพิ่มเติมนะในสิ่งที่เราจดบันทึกไว้ก็ได้ เช่น ถ้าบางทีเนี่ยนะบางคนเขาบอกว่าพฤติกรรมเป้าหมายของเขาก็คือการที่จะไม่นอนดึกนะคะก็ตั้งใจจะนอนไม่เกินสี่ทุ่ม แต่หลายๆท่านเนี่ยเวลาจดบันทึกก็ตั้งใจว่าไม่เกินสี่ทุ่มแต่นอนจริงเนี่ยอาจจะเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นในการจดบันทึกก็จะสามารถเขียนเอาไว้ได้ว่าบันทึกได้ว่าที่วันนี้นอนไม่ได้สี่ทุ่มทั้งที่ตั้งใจมากจะไม่นอนดึกต้องนอนเที่ยงคืนเป็นเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเรื่องของการทำรายงานการทำการบ้านหรือการต้องเคลียร์งานเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นการเขียนบันทึกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะทำให้รวบรวมนะข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะช่วยทำให้ไม่ลืมด้วยนะคะต่อไปค่ะอีกสองอย่างสุดท้ายสิบเอ็ดก็คือการรู้แบบเขียนจดหมายข่าว นะการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะก็คือการทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลองผลิตจดหมายข่าวขึ้นมาก็คือเขียนน่ะนะเป็นบทความก็ได้เป็นข่าวสารก็ได้แล้วก็เอาไปให้บุคคลอื่นมันจะแตกต่างจากวิธีแรกก็คือการเขียนเมื่อสักครู่นี้คือการเขียนบันทึกอันนี้เป็นบันทึกส่วนตัวใช่ไหมแบบที่สิบคือการเขียนบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ส่วนตัวนะคะที่เป็น keeping journal or logs นะคะแต่ถ้าเป็น write and produce a newsletter ก็คือการเขียนแบบจดหมายข่าวก็คือเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วบอกและแจกจ่ายไปยังคนอื่นเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นการรู้แบบจดหมายข่าวก็จะต้องนะเอาข้อสังเกตนะหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกิจกรรมในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมถ้าเราบอกว่าพฤติกรรมเป้าหมายที่ต้องการจะศึกษาอาจจะเป็นพฤติกรรมการส่องถึงความรักรักมีหลายรูปแบบเช่นการรักของคุณพ่อคุณแม่การรักแบบพี่น้องการรักเพื่อนการรักคู่แบบคู่รักหนุ่มสาวนะลักษณะรูปแบบความรักสี่อย่างนี้เป็นยังไงเพราะนั้นจากข้อสังเกตที่เราได้นะแบบที่หนึ่งแบบรักแบบเพื่อนเป็นยังไงรักแบบพี่น้องแบบพ่อแม่รักแบบหนุ่มสาวเป็นยังไงจากนั้นนะเราก็ต้องมีการทำไมคะเอาสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสังเกตมาเขียนเป็นบทความหรือเป็นข่าวเสร็จแล้วก็ต้องมีการแจกจ่ายไปยังบุคคลอื่นนะพอแจกจ่ายไปแล้วเราก็สามารถที่จะให้บุคคลอื่นทำไมด้วยนะคะกลับมาวิเคราะห์ใช่ไหมคะหรือว่าแสดงข้อคิดเห็นนะคะต่อๆกันไปด้วยนะนอกจากนี้เดี๋ยวอาจจะเอาเป็นเทคนิคอื่นประกอบด้วยนะคะเช่นเอาไปทำนะ gallery wall ต่อยังได้เลยนะก็อาจจะไปเรียกว่าจดหมายข่าวที่เราเขียนอาจจะแปะตามข้างฝาใช่ไหมคะแล้วก็ให้ผู้คนเดินมาดูใช่ไหมคะก็จะเป็น gallery wall ไปด้วยนิทรรศการบนกำแพงนะคะก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะของ Active Learning นะคะแล้วก็จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะหรือผู้เรียนเนี่ยที่ ได้อ่านนะคะก็อาจจะเอามาแสดงความคิดเห็นนะร่วมกันได้ด้วยนะคะแล้วอีกเทคนิคนึงนะที่นำเสนอในวันนี้คือการเรียนรู้แบบร่วมมือหรือ collaborative learning group นะคะคือการจัดกิจกรรมนะการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยออกแบบแผนผังความคิดอาจจะเป็น concept mapping นี่แหละนะคะก็คือลองนำเสนอความคิดรวบยอดเสร็จแล้วก็ลองเชื่อมโยงความคิดนะคะโดยใช้เส้นเป็นตัวเชื่อมโยงอาจจะทำเป็นส่วนตัวก็ได้นะเป็น concept mapping ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้เรื่องอะไรนะเราก็สมมติว่าเราถ้าเป็นอาจารย์วีนะคะให้ทำ concept mapping ในเรื่องเกี่ยวกับเอาลองดูดูซิว่าในเนื้อหาสาระในบทแรกถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมโยงเกี่ยวเรื่องของพฤติกรรม พฤติกรรมมีอะไรนะหนึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเช่นเราบอกว่าเวลาที่เราจะสอบนะคะเราก็จะมีความกังวลหรือความกลัวในการสอบแล้วก็ต้องมีพฤติกรรมการอ่านหนังสือเพราะฉะนั้น mapping ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องเป็น mapping ที่มีทั้งพฤติกรรมภายในพฤติกรรมภายนอกเพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนเป็นลักษณะ mapping นะที่เกิดจาก concept ของเรานะอาจจะทำเป็นรายบุคคลนะคะก็เป็นความรู้ความคิดความมั่นใจของเรานะว่าเอ๊ะนะถ้าเรามีพฤติกรรมการเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนสอบโดยที่เรามี anxiety มีความวิตกกังวลในเรื่องของการการสอบใช่ไหมคะเราจะต้องนะอะไรที่ถือว่าเป็นพฤติกรรมภายในเช่นความวิตกกังวลเป็นพฤติกรรมภายภายในนะพฤติกรรมการอ่านหนังสือนะคะเตรียมตัวก่อนสอบเป็นพฤติกรรมภายนอกนะคะในขณะเดียวกันถึงหน้าห้องสอบแล้วตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงมากก็เป็นพฤติกรรมภายนอกแต่เป็นระดับโมเลกุลเป็นต้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถเขียนเป็น mapping ได้แบบเป็นงานเดี่ยวใช่ไหมถ้าเป็นงานกลุ่มใช่ไหมคะเราก็อาจจะทำเป็น concept mapping นะโดยการเชื่อมโยงความรู้ความคิดของแต่ละคนนะคะที่ได้มีการแสดงความเห็นร่วมกันแล้วก็เสนอออกมาใช่ไหมคะแล้วก็เป็น mapping ร่วมกันเป็นกลุ่มก็ได้เช่นจากการที่เราทำ problem based learning ในการทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งนะคะโปรเจกต์นี้ต้องมีอะไรบ้างในกระบวนการใน process แล้วใครรับผิดชอบบ้างนะคะอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำเป็น concept mapping ได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะนั้นเชื่อมั่นว่าในวันนี้นะคะท่านที่ได้เข้ามาฟังรับชมรับฟังในเรื่องเกี่ยวกับ Active Learning นะคะคือการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้แบบที่ให้ผู้เรียนเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางหรือ Student Center ก็น่าที่จะพอมี concept นะมีความคิดความเข้าใจในเบื้องต้นนะเกี่ยวกับเรื่องของหลักการหรือเทคนิคในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะนะสำหรับท่านที่มีความสนใจทางด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์เพื่อการเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างก็เข้ามาช่วยกรุณากดติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปของอาจารย์ฉัฐวีณ์เพื่อที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ฉัฐวีณ์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ